งบประมาณในครั้งนี้เนี่ยนะครับในการจัดการ
ครับ
ครับ
แข่งขันเนี่ยนะครับมันตั้งไว้เท่าไหร่ครับแล้วมันเป็นค่าอะไรบ้าง
ก็งบประมาณทั้งหมดก็ประมาณ 1,100 ล้านบาทนะครับ ค่าจัดการแข่งขันเนี่ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
สิ่งที่เราต้องเสียคือลิขสิทธิ์ครับ ลิขสิทธิ์
อะฮะ
การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ประมาณ 600 เกือบ 700 ล้านนะครับ
อืมอือฮึอือ
<laughs> แล้วก็มี
ครับ
เยอะนะ
ค่าภาษีอีก100 กว่าล้านนะครับ
อือฮึ
ครับ
ก็ค่าจัดจริงๆก็ประมาณ 300 เท่านั้นเองนะ
ครับแต่รวมแล้วเนี่ย1,100ล้านบาทในงบประมาณอือฮึ
ครับ เพราะฉะนั้นค่า ประมาณ 1,100 ฮะประมาณนะครับประมาณ 1,100 ล้าน ซึ่งในส่วนของงบจัดตรงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ส่วนที่จะเป็นรายได้เข้ามานะครับ
ครับ
รายได้ส่วนแรกก็คือรายได้หลักก็จะมาจากภาครัฐก็คืองบกลางของรัฐบาลนะครับ
อะฮะ
ที่คณะรัฐมนตรีท่านได้กรุณาอนุมัติให้นะครับ
ครับ
450 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ครับ
และนอกนั้นก็เป็นงบจากกองทุน 200 ล้านบาทนะครับก็เป็น
ครับ
650 ล้านบาท
ครับ
อือฮึ
ส่วนอีก 300 กว่าล้านหรือ
สี่
400 ประมาณ 400 ก็แล้วกันนะครับ
450 ล้านบาทอะฮะครับพี่
เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางสมาคมจะต้องไปหาจาก ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดภายในประเทศ หาจากผู้มีอุปการะคุณ หรือว่าแม้กระทั่งการที่จะต้องขอความร่วมมือจากแฟนคลับอะไรทั่วๆไปการขายของที่ระลึก
อือฮึ
หรือว่าเรื่องของการค่าบัตรผ่านประตูอะไรพวกนี้ก็จะมาจากพวกนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นหุ้นส่วนสามหุ้นส่วนกัน ก็คือภาครัฐ
ครับ
และก็ทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็ในส่วนของสมาคมเองนะครับ เราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันตรงนี้นะครับ
ครับ
ในส่วนภาครัฐนี่ก็อนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือในส่วนที่ยังจะต้องดำเนินการก็คือส่วนของสมาคมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอนนี้ก็หนักนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าการหาผู้สนับสนุน ก็ค่อนข้างจะยากหน่อย แต่ว่าเราก็คิดว่าเราทำเพื่อชื่อเสียงของประเทศโดยภาพรวมนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็คิดว่าเราก็จะน่าที่จะได้มีผู้ที่มาช่วยสนับสนุนเรา เราก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับ อย่างเต็มที่ถึงแม้จะยังไงเนี่ยสมาคมก็พร้อมที่จะ
ครับ
<laughs> เป็นหนี้เพื่อสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยก็เป็นภาระของเราที่เราจะต้อง
อืม
ครับ
รับผิดชอบส่วนหนึ่งที่จะต้องร่วมกับในส่วนของภาครัฐและทางกองทุนการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายนนั่นหมายถึงว่าถ้านับจากวันนี้ไปถึงจุดเริ่มเนี่ยเหลือไม่ถึง 3 เดือนแล้วพี่สมพร
ก็
พูดว่าแบบ ต่อให้ขาดทุนก็ยอมแต่ในความรู้สึกโดยส่วนตัวในฐานะของการเป็นหัวเรือใหญ่สมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยมั่นใจไหมครับว่าเราสามารถจะหาได้
ครับ มั่นใจระดับหนึ่งนะ
อือฮึอือฮึ
<laughs> มั่นใจระดับหนึ่งนะครับซึ่ง
ครับ
ก็ยากอยู่แต่เราก็มีหลายๆส่วนช่วยกันนะครับ ก็กำลังพยายามระดมความร่วมมือกันอยู่ครับท่านในส่วนนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรวงศ์เทียนทองท่านก็ช่วยกรุณาเราในหลาย
อือฮึ อือฮึ
ๆ เรื่องนะครับ
อืมอือฮึ
นะได้ช่วยกรุณาพูดกับพวกภาคเอกชนบ้าง
ครับ
อา
ที่
ครับ
ท่านพอจะพูดกันได้ แล้วก็
อือฮึ
ในส่วนอื่นๆท่านก็ช่วยสนับสนุนผ่านทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้ช่วยทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ผ่านไปยัง ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ
อือฮึอือฮึ
เพื่อประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการแข่งขันอะไรต่างๆเหล่านี้ท่านก็ช่วยเราเต็มที่ผมก็คิดว่าท่านได้
ครับ
เป็นกำลังสำคัญเลยทำให้การเสนอต่อคณะรัฐมนตรีอะไรต่ออะไรเนี่ยมันผ่านพ้นมาได้ก็ต้องยอมรับว่าการแข่งขันครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะมีเวลาเตรียมตัวน้อยเนื่องจากว่าช่วง
ครับ
อืมอือฮึ
ของการอนุมัติจากคณะครม.เนี่ยเราก็
อาครับครับ
ไปติดช่วงของการเปลี่ยนผ่าน รัฐบาลคณะรัฐมนตรีถึง3ท่านนะครับมันก็เลยทำให้เวลาเนิ่นนานมา
อือฮึ ครับอะฮะ
รวมทั้งถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ถึงแม้มันจะระยะใกล้กระชั้นชิดแต่ว่าในส่วนของสมาคมเองเราก็ได้มีการเตรียมการร่วมกับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกและก็วอลเลย์บอลเวิลด์นะครับเรา
ครับ อือฮึ อือฮึอือ
เตรียมกันทำงานเตรียมงานกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการประชุมปรึกษาหารือกันทุกสัปดาห์เราทำเป็นคู่ขนานไปกับการดำเนินการในส่วนของเสนอครม.หรือว่าในเรื่องของงบประมาณเรื่องอะไรพวกนี้เราไม่ได้รอนะครับว่างบต้องมาก่อนแล้วทำนะครับเราก็ต้องทำไปตามไป
ครับ
เตรียมความพร้อมไปเพราะว่า ไม่งั้นระยะเวลาเราก็จะไม่ได้ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากจังหวัดทั้ง3จังหวัดเป็นอย่างดีนะครับรวมทั้งที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากด้วยนะครับ
ครับก็คือสรุปเลยเอาง่ายๆเลยว่า worst case เนี่ยไม่น่าจะมีก็คือไม่ได้จัดเรื่องของงบประมาณไม่พออะไรอย่างงี้อันนี้นี่ไม่น่าจะมีใช่ไหมครับ
ยืนยันว่ายังไงจัดได้แน่ๆอะฮะ
ยังไงจัดได้แน่ๆเปล่าครับ
ยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องจัดให้ได้ครับยังไงก็จัดได้ครับต้องจัดครับยังไงก็จัดครับอย่างที่เรียนไปว่าผมคิดว่าเราต้องเอาชาติบ้านเมืองมาก่อนนะครับเอาให้ได้นะฮะไม่งั้นเรื่องอื่นเราก็แก้ไขปัญหาไปครับต้องคิดอย่างนั้นแล้วก็เอาอย่างนั้นแล้วเราก็เชื่อมั่นว่ามีคนที่พร้อมที่จะมาช่วยเรานะครับ
ครับผม ครับครับ อืมอือฮึอือฮึ